สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Konluk lamchee ครับ ในส่วนของเที่ยงวันนี้ผม Konluk lamchee ก็จะนำในส่วนของเรื่องราวของการทำคลิป หรือว่าการทำหน้าที่ของครีเอเตอร์มาแบ่งปัน ก็คงจะเป็นในส่วนของเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ บางท่านก็คงจะรู้มาแล้ว และในทางกลับกันบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้ โดยเฉพาะในส่วนของมือใหม่ที่ผันตัวเองเข้ามาเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้จากแพลตฟอร์ม Facebook หรือว่า Meta นะครับ เพื่อนๆครับในส่วนของวันนี้ ผม Konluk lamchee ขออนุญาตใช้ภาษากลางในการสื่อสารก็แล้วกันนะครับ สำหรับครีเอเตอร์เก่าๆคงจะทราบ ดีแล้วล่ะนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ เงื่อนไข นะครับกฎชุมชนต่างๆนะครับ แต่ในทางกลับกันอาจจะมีบางท่านสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเปิดโหมดมืออาชีพนะครับ ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ผม Konluk lamchee ก็จะขอนำประสบการณ์นะครับจาก ช่องหรือว่าตัวผม Konluk lamchee เองนะครับ มาแบ่งปันนะครับสำหรับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับคุณผู้ชม ในส่วนของคำว่ากฎชุมชนนั้นมีมากมายหลากหลายประเด็น มีมากมายหลากหลายช้อย มีมากมายหลากหลายสิ่งอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้ผม Konluk lamchee จะมาพูดถึงในเรื่องราว ในส่วนของกฎชุมชนที่เป็นกฎเหล็ก และก็เรียกได้ว่าเป็นกฎที่เราครีเอเตอร์เก่าใหม่ต่างที่ไม่อยากที่จะพบและก็ไม่อยากจะเจอ สิ่งนั้นก็คือเรื่องราวของลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ ลิขสิทธิ์นะครับคำว่าลิขสิทธิ์นั้นอาจจะมีในส่วนของลิขสิทธิ์เนื้อหานะครับคำว่าลิขสิทธิ์เนื้อหาก็อาจจะรวมไปถึงในส่วนของแบรนด์นะครับโลโก้นะครับยี่ห้อนะครับของสินค้าหรือว่าแบรนด์อะไรก็ตามแต่นะครับ ในส่วนของลิขสิทธิ์อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือลิขสิทธิ์ทางด้านเสียงเพลงนั่นเองนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผม Konluk lamchee ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ของ Konluk lamchee เองนะครับ เดิมทีหลังจากที่ผม Konluk lamchee นะครับทำคลิปนะครับผันตัวเองเข้ามาเป็นครีเอเตอร์นะครับสร้างรายได้จาก Facebook นะครับช่วงนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ฮอตมากๆก็คือนะครับการ ทำคลิป reel ป้อนคลิป reel หรือว่าที่เราเรียกว่าคลิปสั้นนั่นเองนะครับช่วงนั้นผม Konluk lamchee ทำคลิปสั้นหรือว่าคลิปสั้น reel นั่นแหละนะครับ ก่อนนั้นนะครับเราครีเอเตอร์ทุกคนนะครับต่างนำในส่วนของดนตรีเสียงเพลงมาใส่กันเยอะแยะมากมาย หารู้ไหมว่านะครับ ในส่วนของหลังจากผ่านพ้นไป 1 ปีกว่าๆ2 ปีนะครับหรือว่าระยะเวลาผ่านมาสักระยะเวลาหนึ่งนะครับ ทางในส่วนของระบบของ Facebook ได้ทำการตรวจทานนะครับ เนื้อหานะครับคลิปวิดีโอที่เราสร้างสรรค์มาใน คลิป สั้นเรียวนะครับ ปรากฏว่าเราใส่ดนตรีเสียงเพลงแล้วก็จังหวะนะครับ ในส่วนของคำร้องทำนองบทเพลงอะไรต่างๆ ซึ่งสรุปง่ายๆก็คือเสียงเพลงและเสียงดนตรีนั่นเองนะครับ มาวันนี้นะครับ Konluk lamchee เจอแล้ว ซึ่งคลิปนี้ลงไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็น 3 คลิปที่ Konluk lamchee โดนเต็มๆนะครับ นั่นก็คือโดนเสียงที่มีลิขสิทธิ์นะครับ ขึ้นลำโพงแดงตามนี้เลยนะครับ หากว่าท่านใดนะครับมีคลิปนะครับ แจ้งเตือนแบบนี้นะครับ เราจะสามารถไปดูได้ที่ไหน เราสามารถที่จะไปดูได้ที่แดชบอร์ดนะครับ เข้าไปที่ตรวจสอบนะครับ คลิปวิดีโอของเราจะมีการแจ้งผิดลิขสิทธิ์จากสาเหตุที่เรานำเสียงเพลงและก็เสียงดนตรีเข้ามาใส่ประกอบคลิปสั้นเรียวในช่วงขณะนั้นนะครับ ปัจจุบันนี้ระบบนะครับของ Facebook หรือว่า Meta ก็มีการตรวจสอบตรวจทานของเราอยู่เป็นประจำนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้ก็คงจะหลีกเลี่ยงนะครับ สิ่งไหนที่ เราไม่ควรทำก็อย่าเอามาทำก็คือในเรื่องราวของเสียงเพลงเสียงดนตรีนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าในส่วนของ Facebook ก็จะอำนวยความสะดวกมาให้เราคือ สามารถที่จะนำเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ให้เราเห็นแล้วก็นำมาใช้กับ คลิปสั้นเรียวของเราได้ แต่ต้องมีการแบ่งปันนะครับ แบ่งเขาเรียกว่าแบ่งรายได้ให้ต้นลิขสิทธิ์ของเสียงเพลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ในทางกลับกันหากว่าเพลงไหนที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ เราก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ เพราะว่า Facebook ได้เตรียมไว้ให้กับเราแล้วนะครับ และก็หากว่าเพลงไหนที่มี ลิขสิทธิ์นะครับ เราก็จะถูกแบ่งปันนะครับรายได้นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับ ต้นสังกัด หรือว่าค่ายเพลง หรือว่าเจ้าของเสียงเพลงนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้หากว่าท่านใดที่โดนแบบนี้นะครับ ก็วิธีแก้ไขก็คือนะครับไปลบคลิปนั้นออกซะนะครับ หรือว่าท่านใดมั่นใจก็ทำเรื่องอุทธรณ์นะครับ เสนอ โต้แย้งเข้าไปก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้เชื่อได้ว่าคงเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชม และก็รวมไปถึงในส่วนของเพื่อนๆครีเอเตอร์ด้วยกันนะครับ ที่สำคัญนะครับทำคลิปให้มีความสุข ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่นำเสนอนี้หากว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะไว้เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นแนวทางนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผม Konluk lamchee เองนะครับ ท้ายสุดนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ จงประสบแต่ความโชคดีนะครับหมั่นขยันทำคลิปที่สำคัญนะครับ ไม่ผิด กฎชุมชนและก็ไม่ละเมิดเนื้อหานะครับ สวัสดีครับ